สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์บอลทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกจะเป็นบริสตอลซิตี้พบฮัลซิตี้ คู่ที่ 2 สวอนซีซิตี้พบเบรตัน คู่ที่ 3 เคมบริดจ์ยูไนเต็ดพบเอ็กเซเตอร์ และคู่สุดท้ายแอสตันวิลล่าพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แต่ก่อนที่จะไปดูการวิเคราะห์บอล ทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มเฮียบวกกันยับยับหากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ LUM9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือคู่ระหว่างบริสตอลซิตี้พบกับฮัลซิตี้ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมก่อนดีกว่า ทางด้านบริสตอลซิตี้แข่ง 22 นัด ชนะ 8 ครั้งเสมอ 5 แพ้ 9 อยู่ในอันดับที่ 14 ของตาราง ส่วนทางด้านฮัลซิตี้แข่ง 22 นัด ชนะ 10 ครั้งเสมอ 6 แพ้ 6 อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง เนื่องด้วยผลงานของฮัลซิตี้ช่วงหลังจัดว่าแจ่ม ซึ่งสามารถเก็บชัย 4 จาก 7 หนท้ายในลีก เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งทางด้านบริสตอลซิตี้เป็นฝ่ายชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากบริสตอลซิตี้ 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านฮัลซิตี้ 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 4 นัดหลังสุดเป็นสูง 3 ต่ำ 1 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านบริสตอลซิตี้แข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านฮัลซิตี้แข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสูงถึง 5 ต่ำ 1 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากบริสตอลซิตี้จะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางด้านฮัลซิตี้จะมาในแผน 4-2-3-1 ฝั่งทีมเยือนอย่างฮัลซิตี้ตัวเจ็บน้อยกว่าและชนะมากกว่าแพ้ใน 5 เกมหลัง เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คน ด้านบริสตอลซิตี้มีผู้เล่นบาดเจ็บถึง 5 คน ส่วนทางด้านฮัลซิตี้มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียง 2 คน มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างสวอนซีซิตี้พบเบรตัน ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านสวอนซีซิตี้แข่ง 22 นัด ชนะ 6 ครั้งเสมอ 7 แพ้ 9 อยู่ในอันดับที่ 18 ของตาราง ส่วนทางด้านเบรตันแข่ง 22 นัด ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 8 อยู่อันดับที่ 8 ของตาราง เจ้าบ้านสวอนซีซิตี้ผลงานชนะยาก อันดับก็เป็นรองเยอะ เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ผลัดกันชนะกัน 2 ครั้งใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากสวอนซีซิตี้ 10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านเบรตัน 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 4 นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านสวอนซีซิตี้แข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านเบรตันแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยแบ่งเป็นสูง 4 ต่ำ 2 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากสวอนซีซิตี้จะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางเบรตันจะมาในแผน 4-1-2 เจ้าบ้านยังมีตัวเจ็บอีกเพียบ ผลงานชนะยาก น่าจะทำได้แค่แบ่งแต้มเท่านั้น เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนด้านสวอนซีซิตี้มีผู้เล่นบาดเจ็บถึง 6 คน ส่วนทางด้านเบรตันมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียง 1 คน มาต่อที่คู่ที่ 3 ระหว่างเคมบริดจ์ยูไนเต็ดพบเอ็กเซเตอร์ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดแข่ง 21 นัด ชนะ 6 ครั้งเสมอ 6 แพ้ 9 อยู่อันดับที่ 16 ของตาราง ส่วนทางด้านเอ็กเซเตอร์แข่ง 20 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 11 อยู่อันดับที่ 20 ของตาราง เกมนี้เจ้าบ้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดยังคงเปี่ยมไปด้วยศักยภาพของทีมที่เหนือกว่า แถมฟอร์มช่วงหลังก็ยังคงเข้ม เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ผลัดกันชนะกัน 2 ครั้งใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 3-1 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากเคมบริดจ์ยูไนเต็ด 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูงทั้งหมด ส่วนทางด้านเอ็กเซเตอร์ 10 นัดหลังสุดชนะเพียง 1 เสมอ 3 แพ้ 6 4 นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูง 1-3 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 3 เสมอแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสูง 5-1 ส่วนทางด้านเอ็กเซเตอร์แข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 1 ครั้งแพ้ 5 โดยแบ่งเป็นสูง 2-4 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเคมบริดจ์ยูไนเต็ดจะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางเอ็กเซเตอร์จะมาในแผน 4-5-1 เอ็กเซเตอร์ที่มาพร้อมกับสถิติไร้ชัยยาว 12 เกมลีกที่ผ่านมา เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ส่วนทางด้านเอ็กเซเตอร์ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเช่นกัน มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างแอสตันวิลล่าพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง 17 นัด ชนะ 12 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 3 อยู่ในอันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 17 นัด ชนะเพียง 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 13 อยู่อันดับสุดท้ายของตาราง คู่นี้เลยบอลพรีเมียร์ลีกฟอร์ม 2 ทีมก็สวนทางกันอย่างมาก เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายชนะถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 1 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์ต่ำทั้งหมด ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากแอสตันวิลล่า 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสูง 1 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 4 นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอลถึง 5 ครั้งแพ้เพียงแค่ 1 โดยแบ่งเป็นสูง 3 เสมอ 1 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสูง 2 ต่ำ 4 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแอสตันวิลล่าจะมาในแผน 4-4-2 ส่วนทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะมาในแผน 4-1-4-1 บอกเลยว่างานนี้เจ้าบ้านแอสตันวิลล่ามาแน่ เพราะพวกเขากำลังเข้มเต็มพิกัด เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนด้านแอสตันวิลล่ามีผู้เล่นบาดเจ็บ 5 คน บาดเจ็บเล็กน้อย 1 คนและติดโทษแบน 1 คน ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บ 5 คนเช่นกัน ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮียแอดไลน์ตามเฮียมาได้เลย ในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งแซบและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย